6 ขวบแต่ซิกแพคแน่นมาก น้องเอเดนอายุแค่ 6 ขวบแต่ซิกแพคแน่นมากกล้ามขึ้นเป็นมัดๆตามรอยคุณพ่อฟิตจนพ่อกายรัชชานนท์ยังยอมแพ้ เป็นอีกครอบครัวคนดังที่มีคนติดตามเพียบสำหรับครอบครัวของกายรัชชานนท์กับฮารุสุประกอบและ3ยอดกุมารลูกๆทั้ง3คนน้องคิริน น้องไนร่าและน้องเอเดน ซึ่งบ้านนี้ก็มีทั้งโมเมนต์อบอุ่น ทั้งฮาจนเป็นที่ชื่นชมของแฟนคลับ อย่างล่าสุด 21 มกราคม 2567 หนุ่มกายก็ออกมาเผยภาพของลูกชายคนเล็กน้องเอเดนวัย 6 ขวบที่กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานพร้อมโชว์ความฟิตแอนด์เฟิร์มทั้งซิกแพคทั้งกล้ามเป็นมัดๆเรียกว่ามาแน่นมาเต็มสู้ผู้ใหญ่ได้สบายขนาดคุณพ่อยังขอยอมแพ้จนต้องบอกว่าพ่อยอมแล้วสู้ไม่ไหว เล่นเอาเหล่าพี่ป้านาอาและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ฮือฮากันรัวๆอาทิโครฟิตตอเสี่ยเดนมีซิกแพคด้วยอย่างเท่มีซิกแพคตอนเด็กแล้วเลยเป็นเสี่ยซิกแพคแล้วนะเสี่ยเดนสุดยอดเลยเสี่ยรักน้องเดนเดือดมาก และอื่นๆ